ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนบ้านผึ้ง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ที่ สาม ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป็นการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ ซึ่งจะเป็นการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยเฉพาะการแก้ปัญหาขยะอินทรีย์ที่เกิดจากเศษอาหารในครัวเรือน ตลาดสดร้านค้าและโรงเรียนในชุมชนบ้านผึ้ง จึงมีการรวมกลุ่มของผู้สนใจทดลองเลี้ยงไส้เดือน เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์เกิดขึ้น ปัจจุบันได้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับหน่วยงานต่างๆ หรือผู้ที่สนใจเลี้ยงไส้เดือน เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ในครัวเรือนและชุมชน หรือเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อจำหน่ายปุ๋ยน้ำไส้เดือนดิน โดยมีสมาชิกในกลุ่มเป็นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ในการเลี้ยงไส้เดือน ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้าย และการขยายพันธุ์ต่อเรื่อยๆ และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาศึกษาการเลี้ยงไส้เดือนดินไปด้วยกัน ปัจจัยในการเลี้ยงไส้เดือนดิน จะต้องคำนึงถึงอุณหภูมิ การระบายอากาศความมืด และการดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ อาหารและการให้อาหารไส้เดือน เศษพืชผักผลไม้ฟางข้าวสังข้าวโพด ซึ่งต้องล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนนอกจากนี้ยังมีแกลบและมูลสัตว์ที่สามารถให้อาหารไส้เดือนดินได้ ผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนคือปุ๋ยน้ำไส้เดือนดิน คือน้ำที่ได้จากการผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดิน ที่มาจากการเน่าสลายของเศษ ขยะอินทรีย์ที่เราให้อาหาร ซึ่งจะมีลักษณะเป็นของเหลวสีน้ำตาลดำคล้ายน้ำโคลา ไม่มีกลิ่นเหม็นและมีส่วนประกอบของจุลินทรีย์หลายชนิด ปุ๋ยน้ำไส้เดือนดินเป็นของดีที่มีประโยชน์กับการปลูกต้นไม้อย่างมาก เพราะนอกจากจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์อินทรียวัตถุ และธาตุอาหารอีกหลายๆชนิดแล้ว ยังช่วยรักษาสภาพความเป็นกรดด่าง ในดินให้สมดุลอีกทั้งยังช่วยให้โครงสร้างของดินดีขึ้น เพราะทำให้ดินมีช่องว่างมีการระบายน้ำ และอากาศได้ดีขึ้นอีกทั้งรากต้นไม้ยังชอนไชง่าย และป้องกันไม่ให้หน้าดินจับตัวเป็นก้อนอีกด้วย ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนบ้านผึ้งแห่งนี้ นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนแล้ว ยังเป็นบ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้ผู้คนในชุมชนแวะเวียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันกับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลศาลาเพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่าน และนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้หรือเยี่ยมชมได้ทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา